ฝนจะตก ฟ้าจะร้อง เราก็ไม่กลัว สยามทีวี มหกรรมเครื่องซักผ้าและอบผ้า ลดกระหน่ำท้าสายฝน ซื้อหนึ่งแถมสามลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเพิ่มทั้งร้านอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบ เดือน พร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุด ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท เก็บทุกใบเสร็จลุ้นสร้อยคอทองคำ สี่สิบสี่ เส้น มูลค่ากว่า สี่แสน บาท ฟรี พบกับศูนย์รวมเครื่องซักผ้าแบรนด์ดังนำมาลดราคา เครื่องซักผ้า ล้างอบ ฝาหน้าสุดล้ำ แบบไร้กังวล ด้วย Samsung เอ ไอ Watch ล้ำสมัย เลือก เอ ไอ ให้ชีวิตเปลี่ยน ซื้อหนึ่งแถมสามโตชิบาเครื่องซักผ้าฝาหน้า เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันที่ Smart Life สั่งได้ทุกที่ทุกเวลา มาพร้อมระบบ Wi-Fi จอสัมผัส เครื่องซักอบจบในเครื่องเดียว ชาร์จเครื่องซักผ้าฝาบนแบบอัตโนมัติ แอล จี Wash Tower และเครื่องซักผ้าหลากหลายแบรนด์ดังลดกระหน่ำท้าสายฝนพร้อมรับของแถมอีกมากมาย สยามทีวี มหกรรมเครื่องซักผ้าและอบผ้าลดกระหน่ำท้าสายฝน วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ที่สยามทีวีทุกสาขา และสยามทีวี ดอท คอม โปรแรงส่งไวอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ช็อปเลย
สยามทีวี